สวัสดีบรรยากาศฝนตกลิ้นจ้าพี่น้องวันนี้สาวสอนพารอพาพี่น้องรออยู่ตลาดนัดเช้าไอ้คำปิงจ้าพี่น้องอำเภอบำเหน็จณรงค์จังหวัดชัยภูมิมื้อนี้ฟ้าฝนคือใจร้ายแท้จ้าพี่น้องบ่เป็นใจเลยพุ่นจักสิได้ลงขายบ่ได้ลงขายพ่อค้าแม่ค้าเฮาฝนตกลิ้นจ้าพี่น้องลิ้นกับบ่ว่าลิ้นจ้าก็แห้งเติบแน่อยู่พ่อค้าเพิ่นกำลังอวยน้ำออกจากร้านมื้อนี้คาดการณ์ว่าพ่อค้าแม่ค้าเฮาจักสิได้ลงขายของบ่ได้ลงจ้าแต่ลิโตนเนาะฟ้าฝนก็ได้เฮ็ดให้พ่อค้าแม่ค้าเฮาบ่มีกำลังใจทำงานเลยมื้อนี้พี่จะลงไหมวันนี้พี่
โอ้ยแก่ส่ง กลับบ้านได้แหละ
จ้า
จะลงไหม
ลงดิ
ฮะ
ลง
พี่ยังจะสู้ต่ออีกเหรอ
ดู
เออ <laughs> สุดยอดจ้าพี่น้อง <laughs> แต่เขากลับไปหลายคันแล้วนะพี่ไม่กลัวฝนเหรอ
ลูก พี่ลูกเรียน ลูกพี่กำลังเรียนค่าเทอมกำลังจะมา
สู้ๆนะพี่เด้อสู้ๆนะไม่ต้องถอยนะวันนี้เดี๋ยวมันก็หยุดแล้ว
เวทนาพี่เถอะ จ้าจ้าเวทนาพี่เถอะเทวดา
เอาบอกเทวดาว่าอย่าล่วงลงมามาก
เออพอเถอะ
แค่นี้มันก็แฉะพอแล้ว
เออ
จะเอาไปไหนนี่ของเนี่ย
เอามาให้เขา
โอ้ยวันนี้ส่งก็พอแล้วไม่ต้องลงหรอกพี่นะถ้าแก้ขายผ่านะจ้าพี่น้องอายแล้วเป็นตะแก้ขายผ่าพ่นแล้วแบกไปแล้วลูกค้ามาล่อซื้อแล้วโอ้ยให้ว่าจื่นอื่นแชะไปเมิดจ่ามือนี้เบิ่งเนี่ยพ่อค้าแม่ค้าเฮาพร้อมแล้วแต่ว่าฟ้าฝนนี่ตีจ่าพี่น้องด้านในก็ลงบ่ได้จ้าลื่นไหมตรงนั้นน่ะลื่นไหม
นี่ ดอกยางเขาดี
จะเดินไปได้ไหมนี่มันจะไม่หมื่นเหรอมื้อนี้กล้วยทอดไอ้แม่แล้วก็ทอดคือเก่าจ้าพี่น้องแล้วก็ทอดคือเก่า
จ้าชอบมาด้วยจ้าโพสให้เด็กมามา
ออกมาซื้อกล้วยทอดเด้อจ้ามื้อนี้ตลาดนัดไอ้ตลาดนัดเช้าไอ้คำปิงจ้าพี่น้องอำเภอบำเหน็จณรงค์มีทุกวันที่ยี่สิบ
เออมามา เออ
มามาแน่แม่ค่ะแล้วว่ามาซื้อซอยล่านะจ้ากำลังทอดเนี่ยแล้วขายกล้วยทอด
กล้วยทอดแม่ก็มีแต่เบิ้งซื้อแน่
สาวสอนผ้าเลาะ สิผ้ายางไปจ้าพี่น้องโอ้ยจะมาจืนจะมาอื่นจะมาเสียแห้งเสียเนาะมื้อนี้เนาะอ้ายจะลงบ่มื้อนี้ฮะว่างจ้าลงเลยเจ้าของเพิ่นบ่มาลงรถเจ้าสิลงเจ้าสิเมื่อลงบ่ไปจะลงได้บ่ <laughs> พ่อค้าขายมีจ้าพี่น้องอ้ายแล้วก็รอลุ้นอยู่ว่าสิลงได้บ่ลงได้แต่ว่าที่เพิ่นหม่องลงน่ะของเพิ่นน่ะมันแฉะแห้งจ้าแฉะหลาย
ขยันเลยเนาะ
<laughs> เป็นยังไงพี่วันนี้จะถอยหรือว่าจะสู้
สู้จ้า
จะสู้เหรอ
จ้า
ขายดีๆเด้อมื้อนี้ให้ฝนเศร้าตกเด้อไงเด้อ
มาแล้วก็ต้องอยู่แหละ
<laughs> พี่แล้วขายลูกชิ้นลูกชิ้นย่างจ้าพี่น้องไม้ละสิบบาทแล้วขายเหล้าเหล้าบ่หนีเด้พุ่นแล้วแต่งของเรียบร้อยแล้ว
อาบาทกันนี้
ราคาห้าบาทก็มีจ้ามื้อนี้ราคาห้าบาทก็มี แม่ค้าพ่อค้าเฮานั่งก็ซอแกแซเลยจ้ามื้อนี้โอ้ยสาวสอนพาเลาะพาพี่น้องรอแบบบรรยากาศชุ่มฉ่ำฟ้าฝนเด้อจ้าพี่น้องเละแน่จักหน่อยจ้าบ่ว่าจักหน่อยล่ะพุ่น หาลางคนเพิ่นก็อยากลงหาลางคนเพิ่นก็อยากเมื่อจ้าเพราะว่าฝนบ่บ่เป็นตาหยุดเลยมื้อนี้
อยากเมื่อหลายกว่าครับ
ฮะ
อยากเมื่อหลายกว่าครับ
เอา <laughs> พ่อค้าขายน้ำบักพร้าวเพิ่นว่าอยากเมื่อหลายก็ครับเป็นหยังบ่เป็นตาลงติมื้อนี่ สู้ต่อจักหน่อยแหน่อดทนอดทนสู้ๆเด้อ <laughs> น้ำ คุณจ้าพี่น้องทางทางคนที่สิย่างเข้ามาจับจ่ายซื้อของมีแต่น้ำจ้า แต่ลิโตนพ่อค้าแม่ค้าเฮาเนาะสิเอาจั่งใดดีมื้อนี้คือเป็นแบบนี้บรรยากาศบ่อำนวยเฮาเลยจ้าพี่น้อง พ่อค้าแม่ค้าเพิ่นก็อยากขายของเนาะ เพราะว่าไอ้ ตลาดคำปิงเฮานี่ สิมีเดือนละหนึ่งครั้งเท่านั้นจ้ามีเดือนละหนึ่งครั้งเท่านั้นเขาเจ้าก็เลยอยากไอ้มาค้ามาขายจ้าพี่น้องคนก็ออกมาจับจ่ายซื้อของดีอยู่เด้แม่เป็นจั่งใดแม่มื้อนี้ สิสู้บ่มื้อนี้
สู้
<laughs> แม่เลาบ่ถอยจ้าพี่น้องน้ำไหลอยู่ตาดตาดอยู่แม่เลาก็สิสู้คือเก่า ร้านนี้เพิ่นก็กำลังวางวางตั้งแผงคือกันจ้าเพิ่นก็บ่ถอยเด้เพิ่นก็สู้คือกันร้านนี้เพิ่นขายลูกชิ้นนึ่งสมุนไพร รอรอได้เลยจ้าพี่น้องผู้ใดเป็นลูกค้าลูกชิ้นนึ่งสมุนไพรเจ้านี้จ้าแซ่บเด้อรอแม่เลากำลังลงอยู่พุ่น พ่อก็กำลังตอกอยู่ตอกสมอกัน ไอ้ฝนจ้ากันลม ยังสู้คือเก่าแม่นบ่แม่
สู้จ้าสู้
<laughs> ออกมาเด้อจ้าพี่น้องร้านนี้แม่เลาก็พร้อมแล้วเด้เลาขายลูกชิ้นนึ่งสมุนไพรมาซอยอุดหนุนเลาแหน่พ่อค้าแม่ค้าเราก็อยากขายเนาะเทวดาเลาก็กลั่นแกล้งพ่อค้าแม่ค้าเด้จ้ามื้อนี้ฝนตกตั้งแต่ ช่วงไอ้ ฝนตกตั้งแต่จักโมงเหรอแม่เหรอคำปิงเรานี่ ตีสี่บ่พ่อฝนตกตั้งแต่ตีสี่จ้าพี่น้องตอนนี้เป็นเวลาเกือบจะหนึ่งโมงแล้วยังบ่ทันได้เซาตกอยู่ ทางด้านในสิเป็นพ่อค้าแม่ค้าเราไอ้เต็นท์ใหญ่ ขายพวกเสื้อผ้าหน้าแพรจ้า อันผู้ใดเพิ่นบ่ย้านเพิ่นก็สู้จ้าพี่น้องบ่ถอยแต่ว่าถอยถอยกลับหลายแล้วก็มี <laughs> ยังสู้บ่แม่มื้อนี้สู้บ่ยกนิ้วยกฮะ <laughs> บ่สู้จังไดจ้าวางแผงแล้วนี่ <laughs> ร้านนี้แม่เราสิขายหอมกระเทียมแดงจ้าพี่น้องหันว่าบ่สู้แต่ว่าบ่ถอยวางของเรียบร้อยแล้ว <laughs> เพิ่นวางของเรียบร้อยแล้วยังแตะลูกค้าเข้ามาเท่านั้นจ้า อุ้ยด้านในพุ่น นั่งกระจอกกระแจอยู่จ้าพี่น้อง ทางด้านในนั่นจะเป็นไอ้เสื้อผ้าหน้าแพรจ้าพวกของสอกของใช้เพิ่นก็บ่ทันได้ลงจ้าพี่น้องเพิ่นบ่กล้าลงเพิ่นก็ย้านคือกันจ้าเพราะว่าฝนยังบ่หยุดตกเลยยังย่อยยำแยะยำแยะแซงแซะแซงแซะอยู่จ้าพี่น้องมื้อนี้เป็นบรรยากาศนัดเช้าที่แบบมาด้วยความชุ่มฉ่ำ แต่ว่าพ่อค้าแม่ค้าเฮาบ่มักปานใดจ้าเพราะว่ามันหาบ่ได้เนาะบ่คนออกบ่มีคนออกมาเพิ่นบ่มักดอกจ้าพี่น้องบรรยากาศจั่งซี้ เพราะว่ามันหาอยากหากินบ่ได้จ้าพี่น้อง จักสิยิ้มสู้จั่งใดเนาะจ้าเนาะคันเป็นแนวนี้เว้ยสาวสอนพาเลาะกะ บ่อยากนั่นเด้จ้าพี่น้องคันเป็นจั่งซี้มันลงบ่ได้ พ่อค้าแม่ค้าเฮา พุ่นย่อยยำยะย่อยยำยะย่อยแซมแซะ หวัง
ครับ
ลาสิลงบ่มื้อนี้
คือสิบ่ได้ขายดอกมันคือสิได้กลับบ้านหัวตะมาเมื่อวานหัวตะมาเมื่อคืนนี่
พอตะมามื้อคืนฝนลงมามื้อเช้า
จังว่าสิ จังว่าสิมา สิมาหยังครับ
สิสู้หรือสิถอยมื้อนี้บักลาว่า
คิดว่าสิได้กลับบ้านเลย
สิได้กลับบ้าน
คือว่าสิบ่ไปจริงไหมดอกแต่มันเป็นจังซี่
โอ้ ไปบ่กิ่งไหม
คิดว่าบ่ไปดอก ผมคิดว่า
คือบ่ไปหาเทียบมื้ออื่นมันออกเด้
ผมบ่รู้ว่ากันเดี๋ยวเบิ่งก่อน
เบิ่งก่อนสู้ๆอย่าฟ้าวไปเด้ออดทนซะก่อน <laughs> ผู้นอนท่าก็นอนท่า <laughs> ลูกน้องเพิ่น ใหญ่แล้วก็ พุ่นโอ้ยแม่ค้าเฮานี่สุดยอดของความเป็นแม่ค้าจ้าพี่น้องแม่นฝนตกก็บ่บ่ถอยดอกเขาเจ้าก็จะรอเบิ่งจนกว่าไอ้ ไอ้ฝนจะหยุดเนาะจ้าเนาะคลิปนี้ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ช่องสาวสอนพาเลาะเด้อจ้าพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อจ้าคลิปหน้าสิได้มีคลิปใหม่ๆให้เบิ่งเนาะแต่ว่าคลิปนี้สาวสอนพาเลาะก็ขอตัวกันเด้อจ้าขอบคุณหลายๆจ้า